บรรยากาศวันนี้ทำไมสวยจังเลยท้องฟ้าดู ดู เออ หนาวเนอะจ้ะเนาะ หนาวแล้วจ้าหนาวแล้ว ไปพาลูกชายไปเดินกัน เนาะใบไม้ร่วง ร่วงจะหมดแล้ว นี่ลูกชาย บัมเซอร์ พาลูกชายเดิน บรรยากาศ ไม่ไปลูก สิยางไปขึ้นรถ จะเดินไปขึ้นรถไม่ไปไม่ไปเราไม่ไปรถเราไปเดินเดินเดินเราเดินไปลูกเราเดินไป <laughs> สิไปขึ้นรถ <laughs> บรรยากาศ เดี๋ยวเด้อ นะ เบิ่งท้องฟ้า นะ ท้องฟ้า หนาวเหมือนฝนจะตกเด้อ เพราะว่ามันมืด ดูดิ เมฆอันนี้สวยๆ อืม อืม ลูกชาย เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าวันนี้ สวยมาก มันเป็นคลื่นคลื่นเหมือนน้ำทะเลเลย อืม สวยเนาะ สวยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสวยสวยสวย อืม ไปกัน